อ้าวต่อไปนี้ญาติโยมทั้งหลาย อ่าพากันตั้งใจฟังธรรมะขอให้ตั้งใจฟังเอามือลงเรียบก็ได้นั่งให้สบาย อย่าให้เป็นห่วงข้างโน้นข้างนี้นะ อืม อืมวันนี้เป็นวัน มหามงคลอันหนึ่ง ซึ่ง ญาติโยมทั้งหลายชาวกรุงเทพ มหานคร เรามาเยี่ยมซึ่งพระภิกษุสามเณร เป็นผู้ประพฤติวัดปฏิบัติอยู่ในป่า ยากที่ใครๆจะมาเห็นอย่างนี้สภาพที่อย่างนี้ถ้า ไม่มีใครแนะนำและไม่ตั้งใจไม่มีศรัทธาก็ไม่มีใครจะมา อย่างตาญาติโยมทั้งหลายเห็นนั่นแหละ นั่นเมื่อมาถึงพระ ทีนี้การต้อนรับ ปราศัยก็ตามมีตามได้ดังนั้นจึงขออภัยกับญาติโยมทั้งหลายทุกๆท่านซึ่งมาสู่สถานที่นี้ ที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติทางพระทางเณรทางอุบาสกอุบาสิกาอยู่กันตามธรรมชาติในป่า เมื่อพวกเราทั้งหลายมาถึงเช่นนี้ก็เป็นเหตุให้พวกเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าซึ่งท่านอยู่ในป่าเป็นป่าชัด อยู่ตามธรรมชาติ แต่ในป่าเช่นนี้ก็ยังมีนะ ถ้าในเมืองหลวงก็ยังมีอยู่นี่หลายองค์เหมือนกัน มาทนทุกข์ทรมานอยู่นี่ แต่ว่ามันสบายใจ แต่ว่ากาย มันก็ทุกข์ก็ไม่เป็นอะไร แต่ว่าใจมันสบาย มนุษย์เราทั้งหลายนี้โดยมากก็พึ่งหาอาหารทางกายกันไปโดยมากอาหารทางจิตนั้น ซึ่งเป็นของที่สำคัญ พวกมนุษย์พุทธบริษัทเราทั้งหลายไม่ค่อยคำนึงถึงอาหารจิต อาหารทางใจของพวกเราทั้งหลายนั้นแต่ความเป็นจริงนั้นคนเราทุกๆคน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีกายส่วนหนึ่งแต่มีใจส่วนหนึ่ง ซึ่งมันจะจับแก่พวกเราทั้งหลายท่านทุกวันนี้ก็มีกายกับใจ ถ้าใจมันสบายถ้ากายมันสบายมันก็หมดเรื่องแล้ว มันมีอะไรจะต่อเติมไปอีกแล้ว ถ้ากายมันทุกข์ถ้าใจมันทุกข์ก็วุ่นวาย ถึงโลกที่มันจะกว้างขวางมันก็แคบเข้าทุกทีทุกทีอย่างนี้ อันนี้สิ่งที่สำคัญที่มีอยู่ในตัวของพวกท่านทั้งหลายนั้นซึ่งพระผู้มีพระภาคของเรานั้น ที่ท่านจะสอนนั่นก็คือมีของสองอย่างคือมีกาย อย่างหนึ่งก็มีใจอย่างหนึ่ง เราทั้งหลายซึ่งประกันรักษากายรักษาใจให้มันมีความถูกต้องตามธรรมะก็จะมีความสงบระงับ อาหารทางกาย อืมการิงการอาหารอาหารคือคำข้าว สารพัดอย่าง ที่มันไปหล่อเลี้ยงสภาวะร่างกายให้เป็นอยู่นี้เรียกว่าอาหารทางกาย มีคำข้าวเป็นต้น เป็นไปทาน หล่อเลี้ยงทางกาย แต่ก็เมื่อร่างกายนี้ มันมีอาหารสมบูรณ์อร่อยอร่อยแต่ใจเราไม่สบายมันก็สบายไม่ได้ สบายไม่ได้ จะนอนอยู่ห้องแอร์ มันก็เย็นเฉยๆมันไม่สบาย แต่ความเย็นกับความสบายมันต่างกัน มันไม่ใช่อันเดียวกัน ถ้าใจเราทำความผิดมีความผิดอยู่ในใจห้องแอร์มันก็เย็นเฉยๆมันไม่สบายแล้ว ถ้าใจเราทำกายเราทำวาจาเราทำกายเราทำที่มันถูกต้อง ไม่มีความผิดไม่มีความเสียหายอะไรทุกอย่าง นะ เราจะนอนอยู่นั่งอยู่ในป่าอย่างนี้ก็มีความสบายไม่จำเป็นจะห้องแอร์เลย นะอาหารสภาวะอาหารที่มันเป็นอยู่จะได้ทานกันไปในวันนี้ก็พออยู่แล้ว มีพระตั้งแต่ทานวันละมื้อ โยมเอาไงสามมื้อหรือสี่มื้อไม่รู้ นะ คือเด็ดจากเขื่อนถึงกรุงเทพตลอดทางไม่รู้กี่มื้อละหมดนะมาจากวันนั้นนี้ อย่างนั้นแหละคือเราไม่กำหนดพระจะอยู่นี่ฉันมือเดียวเนี่ยฉันเสร็จแล้วเป็นพอแล้ว อืมนะ พอ ผู้อยู่ในเขื่อนนี่น้ำแข็งเดือนบางทีก็ไม่เจอก็ได้นี่ก็ไม่เจอเลยแหละ อาจจะมาเอาพระ ฝรั่งมาเลยเนี่ย มันเคยฉันน้ำแข็งอยู่เรื่อยๆ เดือนนึงมาถามเป็นไง น้ำแข็งเป็นไงถาม ฝรั่งสะบัดหน้าเลย ผมคิดว่าโรงน้ำแข็งไม่มีครับ โงก็สบายดีงั้น แต่คิดว่าโรงน้ำแข็งมันก็ยุ่งนี่ไม่มีน้ำแข็งแล้วเนี่ยเขาก็อยู่กันสบายนะ เพราะกายมันสบายใจมันก็สบาย อืมนี่อยู่ไปนี่เนี่ยอืมเมื่ออาหารทางกาย ถ้าว่ามันอ้วนมันพีมันอิ่มมันเต็มใจไม่อิ่มมันก็เป็นทุกข์ นะ ทีนี้อาหารทางใจมันสบาย ยกตัวอย่างง่ายๆมีครูบาอาจารย์มีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันทุกประการนี้ว่าไม่มีอะไร ในฆราวาสครอบครัวของเราทุกๆครัวนะ ถ้ามีอารมณ์คติถูกกันแล้วมันก็มีความสบายหมดนั่นแหละ นะอาหารทางจิตนี่มันสบายมาก ดังนั้นเรื่องจิตใจนี้จึงเป็นของสำคัญมากที่สุดพระผู้มีพระภาคของเราท่านจึงให้รวมจิตรักษาจิตเพราะอะไร ตาได้เห็นหูได้ฟังจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส ก็ไปกายได้โผฏฐัพพะก็ไปทิ้งให้ใจ ให้ใจแบกคนเดียว ให้ใจบริหารคนเดียวอะไรให้เขาคนเดียวตรงนั้นเนี่ย ตาไปทิ้งให้หูไปทิ้งให้จมูกไปทิ้งให้ลิ้นไปทิ้งให้กายไปทิ้งให้แล้วก็หนีไป ดังนั้นจึงใจนี่จึงเป็นของสำคัญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเป็นห่วง พวกพุทธบริษัททั้งหลายอย่าลืม อย่าลืม ให้เขาไปเห็นจิตของเจ้าของ ท่านจึงตรัสให้พวกมนุษย์พุทธบริษัททั้งหลายนั้นได้พยายามมีประโยชน์พยายามพิจารณา ตรัสไว้ว่าสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย ท่านกล่าวไว้ว่าพวกเราทั้งหลายจงเป็นผู้ประกันมีศีล ศีลนั้นเป็นของเยือกเย็นศีลนั้นเป็นของสะอาดศีลนั้นเป็นของสงบศีลนั้นเป็นของระงับ เมื่อใครพากันมีศีลนั้นจะไม่มีการมีทามีการกระทำบาปทางกายทางวาจาทางใจ ถ้าใครมีศีล ถ้าใครมีศีลก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ต่อไปก็ยิ่งกว่ามนุษย์ที่จะสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วก็จะเป็นพระอริยะบุคคลไปในด้านจิตใจในนามธรรม เป็นเครื่องส่งเสริมภายในทางจิตของเจ้าของนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็น่าพิจารณาพวกเราท่านทั้งหลายนะ เกิดมาก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาจะไปก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไป ก็ไม่มีใครนำอะไรมาก็ไม่มีใครนำอะไรไป เกิดมาแล้วก็มีจะยุ่งกันอยู่อย่างนั้นแหละนะ ก็ไม่เห็นว่าจะเอาอะไรมาเอาอะไรไป ถ้าเรามานึกมาคิดพิจารณาดูแล้วพระผู้มีพระภาคของเราท่านจึงตรัสว่า วันคืน ล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรกันอยู่ อันนี้ก็คล้ายๆกับว่าพระพุทธเจ้าท่านถามถึง ความเป็นอยู่ของพวกเราทั้งหลายนั่นเอง แต่อันนี้มันเป็นคำพูดของท่าน ถ้าพูดก็ได้เราก็เฉยๆมันเป็นบัญญัติของท่านวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่พูดได้พอเฉยๆไม่เหมือนท่านเป็นตนเป็นตัวมาพูดให้เรา แต่ความเป็นจริงคำนี้มันเป็นคำที่จะเราพิจารณาดีดูไปได้เพราะว่า วันกับคืนเนี่ยเรามีอะไรวันนี้เราทำอะไรอยู่ มันมีอดีตมันมีอนาคตมันมีปัจจุบัน ว่าอดีตเราทำอะไรได้บ้างอนาคตมีอะไรบ้างปัจจุบันเราอยู่อย่างไร เราควรคำนึงควรพิจารณาคือควรพินิจพิจารณาให้เจ้าของให้มันได้ คุณท่านนึกว่าพูดง่ายๆก็เรียกว่า ห้ามการกระทำความผิด ผิดอะไรทุกอย่างอะถ้ามันผิดแล้วมันไม่สบายผิดแล้วมันก็ไม่ถูกนั่น อืม สีเลนะสุขติยันติผู้มีศีลจะมีสุข เพราะศีลนั้นไม่ทำไมใครไม่ละลานใครไม่เกะกะใครไม่เบียดเบียนใคร ศีลนั้นมีความถูกต้องทางกายทางวาจาท่านเรียกว่าสีเลนะสุขติยันติมันจะมีความสุข คนไม่มีเหตุในทุกข์เกิดมันก็ระงับทุกข์สุขมันก็เกิดขึ้นมา เราจะนั่งอยู่มันก็เป็นสุขเราจะเดินไปมันก็เป็นสุขมีความสุขมีความสงบนั่น นี่เราจะสีเลนะสุขติยันตินี่คือสมบัติของบุคคลที่มีศีลไม่มีเวรไม่มีทุกข์ สีเลนะโภคสัมปทาโภคะอันมันเกิดจากการประพฤติปฏิบัติ กายบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์แล้วโภคะอันนั้นเป็นโภคะที่เยี่ยมยอดเป็นโภคะที่บริสุทธิ์ผุดพอง เป็นโภคะที่เรียบร้อยเป็นโภคะที่ไม่มีพิษมีภัย จะเอาไปบริโภคจะเอาไปกินไปทานบริจาคที่ไหนก็เป็นมงคล เป็นวัตถุอันมั่นคงในดวงใจของพวกเราท่านทั้งหลาย สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติ สีลังวิโสทเย ท่านพูดแต่เรื่องศีลอันเดียวนี้เอง นะ จะไปถึงพระนิพพาน ซึ่งไม่มีความเกิดไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตายไม่มีอะไรอะไรทั้งสิ้นเป็นของหมดจดนั้นก็เพราะศีล นี้ฉะนั้นพวกเราเราท่านทั้งหลายนั้น วันนี้มีทางทานวันนี้มีทางศีล เช่นการให้ทานเครื่องอุปกรณ์ เป็นทานาบารมี บารมีคือทานาบารมีนี่พระพุทธเจ้าทุกองค์สาวกทุกองค์จะต้องบำเพ็ญ ไม่บำเพ็ญทานะบารมีเลยก็ไม่ได้ อันนี้มันเป็นเบื้องต้น เป็นบารมีและเป็นคุณธรรมมันยอดยิ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้พิจารณา ทานกถากล่าวถึงการให้ การให้นี้มันมีประโยชน์มีความสุขมีความสงบมีความระงับ เปรียบไปเห็นง่ายๆว่าวันนี้เราไปขโมยของคนมาเนี่ยจะสบายใจไหม พูดง่ายๆเนี่ย เราไปขโมยรถเข้ามาไปขโมยของเข้ามาวันนี้จะมีความสบายหรือเปล่า คิดเห็นปัจจุบัน วันนี้เราทุกคนพยายาม เสียสละสิ่งเล็กน้อยก็จะบำรุง นะให้พระเจ้าพระสงฆ์อยู่ในป่านี้มีความเย็นเป็นสุขคนละเล็กละน้อย และสละไปนี่ มันมีความทุกข์ไหม มันมีความพอใจมันมีความอิ่มใจ อย่างนี้ เท่านี้มันก็ต่างกันว่าการให้และการเอามาการเสียสละความจริงๆเนี่ยมันก็ถูกแล้วเห็นแล้ว ความสบายใจความสบายใจความทำที่ถูกต้องนั้นแหละท่านเรียกว่าบุญ อย่างญาติโยมทั้งหลายมาวันนี้ทุกคนเป็นคนที่มาทำบุญ เราได้เสียสละอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ช่างมันเถอะมันมีทางที่ถูกต้องแล้วมันก็สบายแล้ว ความสบายความไม่มีโทษความไม่มีภัย ความสบายอกสบายใจความสงบระงับนี่เองที่ท่านเรียกว่าทำที่ถูกต้องการกระทำที่ถูกต้องเนี่ยท่านเรียกว่าบุญ พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าบุญ การกระทำที่ไม่ถูกต้องอ่ะเกะกะละลานเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยให้เดือดร้อนวุ่นวายนั่นเพียงได้ทำไม่ถูกต้องการกระทำที่ไม่ถูกต้องท่านเรียกว่ามันผิด การที่ว่ามันผิดนั้นท่านเรียกว่าบาป นั่นเอง บาปก็คือความทุกข์บุญก็คือความสุขในทางที่ชอบ เมื่อเราพูดเห็นกันง่ายๆมันก็เป็นอย่างนี้ มิฉะนั้นบรรดาสาธุชนทั้งหลายวันนี้ พร้อมกันมา มี โยม ต่อสถานี ท่านได้มากราบมาไหว้มาประพฤติปฏิบัติอยู่ที่นี้ ท่านเป็นผู้ มีปัญญา เป็นเป็นผู้มีปัญญาแปลกๆเหมือนกันเป็นคนจิตแปลกๆเหมือนกัน แต่บางคนเห็นก็คนไม่มีปัญญา ละบ้านสวยๆมามาอยู่ในป่านะ บางคนก็บอกโง่คนโง่ไม่มีปัญญา สร้างบ้านดีแล้วไม่อยู่สร้างที่อยู่ดีๆแล้วไม่อยู่ไม่อยู่ในป่านี้ ต้องก็เรียกคนโง่ นี่บางทีก็เป็นอย่างนี้ อะไรก็ช่างเถอะโง่ฉลาดอยู่ในใจของเราเด็กก็เลยกัน นะอันนี้มันไม่มีใครมองเห็นฉะนั้น ที่ท่านเนี่ยมันเป็นคนแปลก ใจบุญคุณทาน ถึงมาโยตมาก็จะมากระถามว่าจะบวชไหมมีบวชไหม ยังครับ ถ้าจะบวชให้ผมก็ไปเข้าพรรษาจะบวชเถอะ อาตมาก็ปล่อยอยู่นะปล่อยตัวธรรมดาก็จะดำเนินอยู่นะอยู่ฟ้าอย่างนั้น อืมก็อยู่เนี่ย นี่คือคนที่จะต้องอยู่ไม่ต้องทำอะไรให้ก็อยู่นะ รักษาง่าย รักษาง่ายอืมไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนในพืชพันธุ์ต่างๆที่จะรดน้ำบ่อยๆไม่ตามธรรมชาติในป่าอย่างในดงไม่ต้องรดน้ำมันเขียวชอุ่มอยู่นั่น ไอ้ผักที่เราปลูกไอ้ต้นไม้ที่เราปลูกที่บ้านนะรดน้ำกันทุกวันไหม รดน้ำทุกวันมันก็มีอยากจะไม่สวยจะไม่นะ นั่นเรียกว่ามันจะธรรมชาติมันดัดแปลงมัน พระเณรที่มาอยู่อาตมานี่เหมือนกันโดยมากปล่อยเข้าไปเลย อยู่ยังไงกินยังไงก็ดูไปเถอะ เหมือนกับคนเราที่มีศรัทธาแล้ว มาอยู่กับพวกทั้งหลายที่มีใจ มีจิตศรัทธาประพฤติปฏิบัติแล้วมันก็ เชื่อมเขาเองทำเอง เหมือนกันกับวัว วัวมันกินอะไรมันกินหญ้า วัวมันกินหญ้า เอาวัวมาปล่อยใส่สนามหญ้า ถ้ามันเป็นวัวมันก็กินหญ้านะ ถ้ามันไม่กินหญ้ามันก็เป็นหมูเท่านั้นแหละ นะคนผู้มีศรัทธาเนี่ยเอามาปล่อยในเนื้อนาบุญพระเจ้าประสงค์ซึ่งปฏิบัติกันแล้ว ไม่ต้องสอนอะไรมากหรอก เห็นพระท่านทำเห็นเณรท่านทำอย่างไร ดูไปดูไปมันก็ชอบแล้ว มันก็ทำเท่านั้นไม่ต้องยากไม่ต้องลำบากนี่เรียกว่าอาศัยตัวเอง เหมือนกันกับวัว วัวมันกินหญ้า เอามาปล่อยใส่สนามหญ้ามันก็กินหญ้าเท่านั้นแหละ ไม่ไม่กินหญ้าก็ไม่ใช่วัวเท่านั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันลูกศิษย์พระพุทธเจ้าก็เหมือนกันฉันนั้น มันมีอันใดอันหนึ่งในจิตใจของคนคนนั้นแหละ อ่าถ้าหากว่ามันเป็นธรรมชาติธรรมดามันเห็นมันมองก็ปฏิบัติไปเอง มิฉะนั้นญาติโยม ซึ่งเป็นพ่อบ้านแม่บ้านลูกหลานทั้งหลายนั้น อาตมาก็ได้ยินว่า พ่อกลับไปบ้านลูกสาวร้องไห้เลยนะ อาตมาก็อยากจะเห็นเหมือนกันแต่คนยังไงคนร้องไห้นี่นะ วันนี้จึงมาเห็นแล้วล่ะนะเห็นแล้วจะได้บอกว่าอาหารทางจิตอาหารทางกายมันก็มีอย่างไอ้สิ่งที่เรายังไม่รู้จักอันนี้ให้ประกันคิดให้มันถูกต้องเสีย มีแล้วอย่างเนี้ย แม่ดีลูกจะมาเห็นวัดนี้ก็เพราะพ่อกันมา เห็นหลายอย่างดีๆของอยู่ป่าเนี่ยถ้าคนมาดูมาดูมันก็ไม่เห็นมันอยู่ในป่า ของอยู่ในป่าก็มีของดีๆเหมือนกันนะถ้าคนรู้จักนะ ไม่ใช่ของดีอยู่ในเมืองอย่างเดียวนะอยู่ในเมืองของไม่ดีก็เยอะไปเหมือนกันเนี่ย เป็นต้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีศรัทธากันสรรเสริญคนอยู่ป่า ท่านเกิดท่านก็เกิดอยู่ในป่า ออกปฏิบัติก็ปฏิบัติอยู่ในป่าให้พระธรรมธรรมเทศนาเป็นไปในยุคนี้ยุคที่ร่วงมาก็ให้อยู่ในป่า ตรัสรู้ก็ตรัสรู้ในป่านิพพานตั้งแต่นิพพานอยู่ในป่าเนี่ยเราควรเอาไปพิจารณาดูสิว่ามันเป็นยังไง มันเป็นป่าแต่ป่าแล้วใจแล้วมันเป็นป่า ใจแล้วมันสว่างไสว มันเป็นเช่นนั้น ของที่อยู่ในป่าที่อยู่ที่อาศัยนี้มันเป็นเครื่องดูดูดดื่มจิตใจของมนุษย์เราทั้งหลายแต่นั้นให้เห็น สัตว์หลายจำพวกสัตว์มันหลายชนิดต้นไม้มันหลายอย่างอยู่ในป่า ทั้งนั้นแหละถ้าเราพิจารณาแล้วข้อประพฤติปฏิบัตินี้เราจะค้นเราอยู่ในป่านี้ผมเสียไปทีเดียว มันเหลือจะออกจากพระไตรปิฎกละอยู่ในนี้ นี่ฉะนั้นบรรดาสาธุชนทั้งหลายจึงมาพบอยู่ในป่าอย่างนี้ บางคนก็อาจจะแปลกใจว่าอยู่กันยังไงกินกันยังไงอะไรกันยังไงหลายอย่าง นี่ฉะนั้นพระเณรบางองค์ที่มาจากในเมืองหลวงก็เคยมาอยู่ตมามาก ไม่เฉพาะแต่ว่าพระเมืองไทยเมืองนอกก็เยอะไปที่มาอยู่เนี่ยอืมเนี่ยมันมาก ก็เพราะว่ามันมีอะไรอะไรอยู่ตรงนั้นแหละ ที่เป็นเหตุให้มนุษย์ทั้งหลายสนใจแต่พิจารณาคือความจริงมิฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสีเรนะสุคติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสตเย พวกเราทั้งหลายทุกคน ถ้าพร้อมเพียงกันมีศีลมีธรรม มีกายมีวาจาอันบริสุทธิ์ให้ที่ถูกต้องแล้ว พวกชาวมนุษย์เราทั้งหลายนั้นจะไม่เพ้อฝันในการทำลายในการเบียดเบียนในการเกลียดในการโกรธในการอิจฉาในการพยาบาทกันนั้นมันจะหายไปเสื่อมไป เมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเสื่อมไป ความสงบความระงับจะเกิดขึ้นมาตั้งสมาธิจิตใจของพวกเราท่านทั้งหลายเป็นต้นนั่นแหละ วันนี้ขอสาธุชนทั้งหลายจงประกันตั้งอกตั้งใจ ที่ได้กระทำมาแล้วในวันนี้ก็ดีทำมาแล้วในวันหลังก็ดี ที่ยังจะไม่ทำในอนาคตนั่นก็ดีขอจงทำกายทำวาจาทำจิตใจของนายถูกต้อง ตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ถ้าหากเราทำมีความถูกต้องและทางอดีตก็ดีทางปัจจุบันก็ดีทางอนาคตก็ดีในการไปกันมาของพวกท่านทั้งหลายนั้น จะมีความสุขกายจะมีความสบายใจจะมีความถูกต้องสมความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านทุกประการ ฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้รับโอวาทธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จงน้อมเข้าไปเป็นโอปนายกธรรมไว้ในจิตใจของพวกท่านทั้งหลายนั้น ให้สีสีเลนะสุขติยันติคือให้มีความสุขสีเลนะโภคสัมปทา ให้มีโภคะสมบัติอันงอกงามไพบูลย์ สีเลนะนิพพุติยันติจงเป็นผู้ไป หาความเกษมสำราญสุขคือพระนิพพานนั้น ก็เพราะอาการรักษากายวาจาใจของตนในมีโทษเดียวกันรักษาศีล บัดนี้ขอพวกท่านทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจ จงเป็นผู้ น้อมเข้าไป ไว้ในจิตใจของพวกท่านทั้งหลายให้พินิจพิจารณา ในธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นผลที่สุดนี้ ขอญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุขกายสบายจิตด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงทรงปกรักษาของพวกท่านทั้งหลายในการเดินทางการไปการการไปก็ดีการมาก็ดีการอยู่ก็ดีการไปก็ดี ด้วยอำนาจบุญกุศลอันนี้จงปกปักคุ้มครองด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงเป็นผู้เจริญรุ่งเรือง ตลอดกาลนานเทอญ